สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนักราบแบรนด์ Official นะคะ เคซี่โมเดลเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
สองขั้นไปหัน เอาสองขั้นไปหัน
สองขั้นสีไหน
สีส้ม
สีส้มมือใส่อยู่นี่
สีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง
สีเหลืองไปหัน เคซี่โมเดลเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ หนูก็นะครับมีหน้าที่นะคะจ่ายตั๋ว <laughs> มีหน้าที่จ่ายตั๋วนะคะทุกท่าน นี่ก็คือนะคะเคซี่โมเดลนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ โอ้สิได้ไปหาไปเป็นนายหน้าค่าที่ดินเจบันนี้สมาเฮ็ดเลิศเฮ็ดเลิศค่ะ นะคะ เลิศมากค่ะ เลิศมากค่ะ สิได้ไปหาค่าที่ดอกที่ดินนะจ้าเลิศแห้งคุณนะ สวัสดีค่ะ คุณนายรถดิน นะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ มาแล้วมาแล้วนะคะ เราก็จะจำหน่ายตั๋วนะคะ เอาตั๋วให้เพิ่น นะคะ เราก็จะเอาตั๋วให้นะคะ นี่คือตั๋วรถนะคะ ตั๋วรถตั๋วรถ เราก็จะเอาตั๋วรถให้ค่ะ สวัสดี FC นะคะ สาวสวยยิ้มหน่อย เลิศ หญิงแกร่งแห่งบุมไบ <laughs> สวัสดีทุกท่านนะคะ น้องเคซี่ก็มีหน้าที่จำหน่ายตั๋วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของเคซี่นะคะ ก็จะใส่ดินอีกนะคะ แต่เอาไปใส่ฝั่งนู้นก่อนให้มันเต็มนะคะ เวลา FC มาก็จะอยู่ที่นี่นะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ต้นขามต้นหยังก็ตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้ว น้องเคซี่ก็จะนั่งยั่วๆก่อนนะคะ นั่งถ่าเพิ่นเอาอันนั้นนะจ๊ะ อันนี้อะไรคะนี่ อันนี้เบอร์สีเหลือง สีไหน เอาไปไซนี่ สีเหลือง จ้า เดี๋ยวหนูก็จะพาไปดูมุมกว้างๆนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ เคซี่โมเดลนะคะ ใครสนใจก็ยังว่างอยู่นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมกว้างขวางมากค่ะ กว้างมากนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูแต่ละล็อกแต่ละล็อก จะต้องได้เคลียร์3 วัน 4 วันเลยนะคะนี่ น้องเคซี่ก็เอาดอกมะลิโปรยแล้วนะคะ ให้หอมให้สวยให้เลิศ ให้ปังๆ นี่ล็อกที่2นะคะ ก็จะมีล็อกนี้เห็นไหมคะ แต่ละล็อกกว้างมากเลยนะคะ ในตรงนี้มันไม่กว้างเท่าไหร่หรอก แต่ว่าเวลาปรับพื้นที่แล้วกว้างมากค่ะทุกท่าน ถ้าเกิดเห็นในโทรศัพท์มันบ่กว้างปานใดเด้อจ้า นะคะ เห็นไหมคะ ล็อก2กว้างมากค่ะ ล็อก3ล็อก4พุ่นน่ะ กว้างมากค่ะ เลิศเลิศเลิศทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมต้นมะม่วงนะคะ มุมต้นมะม่วงสำหรับให้ YouTube มานั่งเล่นนะคะ ต้นมะขามต้นมะม่วง หน้าบ้านน้องเคซี่ค่ะ นี่ กว้างมาก นี่ค่ะ หน้าบ้านหนูกว้างมาก นะคะ ตอนที่ไถดินใหม่ๆเห็นงูด้วยนะคะ เจ้าที่ หนูก็จะซูมไปรถไถนะคะ อันนี้สีไหนไม่ทราบนะคะ โอ้ของหญิงสีฟ้า อันใดหญิง อันนี้ติ
อันใด อันใด
ของเธออันใด ฮะ
เออ อันใดล่ะ 28 บ่
29 สวย เอามาให้ฉันดีงามๆนี่